โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม นะผม เย้ และวันนี้บอกเลยนะผมนะ ว่าเราจะมาปลุกตื่นนะผม จงตื่นขึ้นซะ อ่า มันชื่ออะไรนะ อ๋อ อาชูราคาบูโต S S R บวกนั่นเองนะผมนะ อ่า ซึ่งแน่นอนครับผมเตรียมของไว้เรียบร้อยนะผมของอาชูราผมพวกแบบเม็ดเลือดอะไรอย่างนี้นะ ก็เอามาใส่แทนได้ผมตอนนี้ผมมีอยู่เอ่อทั้งเอ่อฟินิกแมนและอาชูรานะผมนะ แล้วก็หินปีศาจมีอยู่สามก้อน แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อมา อ่าจากกิจกรรมมาคุซันนะผมนะ แล้วแน่นอนว่าผมจัดเลยนะผมไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับนะ จัดเลยพันเจ็ดนะผมเดี๋ยวค่อยซื้ออีกรอบนึงนะผมหลังจากที่อ่ามันพ้นไปสักเอ่อตอนนี้นี่เหลือกี่วันวะเหลืออยู่ประมาณแปดวันนะผมนะ ประมาณสักเออเจ็ดวันนะผมไม่ก็ในช่วงของแปดวันเดี๋ยวผมซื้อเลยนะผมนะเพราะว่ามันเป็นของที่ต้องใช้แล้วต้องซื้อจริงๆทุกคนห้ามขาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าของที่มันจะแจกพวกนี้มันมีน้อยครับผมแล้วก็หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมมีตรงนี้ใช้อยู่ทำไมถึงไม่เอามาใช้ล่ะอ๋อคือต้องเข้าใจนะครับว่าเผื่อแบบเราได้แบบว่าอ่าตัวของสายฮีโร่นะผมเราก็จะสามารถที่จะเลือกเป็นหินฮีโร่ได้ครับผมนะอ่าหรือสมมติว่าเขาแจกเอ่อกิจกรรมของเอ่ออะไรนะอ่าตัวของหินปีศาจนะผมเราก็ค่อยแบบว่าเอาหินปีศาจทีหลังก็ได้เผื่อมันไม่ครบนะผมอ่าเห็นไหมก็เก็บเอาไว้นะครับผมนะโอเคเราไม่ต้องพูดมากพูดเพลงกันแล้วผมเรามาเริ่มปลุกตื่นกันเลยดีกว่านะผมนะ จงตื่นขึ้นซะอาชูราคาบุโตะนะผมนะอ่าเปิดเลยผมไม่ต้องพูดเยอะทำเพลงอะไรก็ทั้งนั้นนะผมนะเรารีบเลยนะผมเพราะวันนี้เราตั้งใจที่จะปลูกของอาชูราคาบุโตะเพื่อจะมาไล่หวดไล่หวดชาวบ้านที่มีคอโง่ๆนะผมนะเอาละจงตื่นขึ้นซะ อาชูราคาบูโตะเอาแล้วผมอาชูราของเราเข้ามาในสนามต่อยไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็เปี้ยงเข้าไปแบบตึงๆนะผมเอาละมาแล้วอาชูราของเรานะผมแคปหน้าจอก่อนนะครับเพราะว่าเออคลิปที่แล้วลืมแคปหน้าจอครับรอบนี้แคปหน้าจอแล้วผมเรียบร้อยนะผมอาชูราคาบูโตะนะผมนะผมบอกเลยว่าตัวโคตรโหดโคตรกอดโคตรอันตรายนะผมนะโอ้เหี้ย ที่นอนแม่งทับกูเฉยเลยเออ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมนะ ว่าอาชูราเนี่ยเป็นตัวที่อ่าควรจะปั้นนะผมนะ แล้วก็มีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่แล้วพี่จะปั้นยังไงในเมื่อในทีมขุนมันไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้อ่าไม่เป็นไรครับผมเราก็ใส่เป็นห้องแลบก่อนนะผมนะเดี๋ยวเราค่อยเอ่อไปจัดหนักอีกทีตอนท้ายๆผมเพราะว่าเราเนี่ยต้องรอของเด็กนะผมให้มาก่อนนะผมถึงจะปลดแต่ละตัวได้นะผมนะเอาใส่เป็นทีมนี้ไปก่อนนะผมนะอ่า เห็นไหมครับ ทีนี้คุณก็ใส่ตัวนี้แทนยุงไปเลยผมนะ อืม แทนยุงไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วในเรื่องของด้านกำลังนะผมนะ และแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะยัดเศษนะผมนะ แต่ตอนนี้เศษผมยังยัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเศษผมเนี่ยมันมีน้อยนะผม ยัดได้แค่สามครั้งใช่ไหม มันต้องยัดประมาณห้าครั้ง สามครั้งตรงนี้นะผม เหลืออีกสองครั้งเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ โอเค อ่า เราขอดูมีอะไรบ้าง อ่า ไม่มีนะผม แล้วก็ อ่า ยัดเลือดนะผมนะ ยัดเลือดนี่ก็เอาไปของพวกแบบเจนงเจนอสนะผมนะ แต่ผมจะเอาเป็นลงปู่บอมมากันแล้วกันนะครับผมนะ เอาลงปู่บอมมานี่ดิ ผมขออนุญาตเอาลงปู่บอมมานะผมนะ แล้วก็ตัวนี้เอาออกให้หมดแล้ว เอาออกให้หมดเลยนะครับ อ่า เอาออกให้หมดเลย เราจะใส่เป็นอาชูร่านะผมนะ ใส่ไปเลยนะผม มันอาชูร่าเนี่ยจะแรงก็ต่อเมื่อมันมีเลือดมหาศาลนะผมนะ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัวมัน ตัวมันก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะผมนะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ตรงไหนมันเด้งเลือดให้เยอะๆบ้างนะผมนะ อ่า ไม่มีก็ยัดตัวนี้ไปก็ได้ครับผม แต่ว่า speed มาเร็วอยู่แล้ว เราก็ยัดแบบนี้ไปเลย เพราะตรงนี้ทักษะมาให้เยอะนะผมนะ เราก็ยัดเลือดเข้าไปอีกครับผม แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ยัดเลือดเข้าไปอีกนะผมนะ ยัดเข้าไปเยอะๆครับผม แล้วก็อัปเกรดได้เลยนะครับ อืม อัปเกรดครับผม อ่ะ อัปเกรดประมาณนี้พอนะครับ และแน่นอนครับผม เราก็จะยัดเลือดใหม่นะผมให้กับ เอ่อ ลุงแกนะผมนะ อ่า ยัดไป ว่าแต่อันนี้กูยัดไปเลย โอเค ยัดเข้าไปครับผม ยัดเลือดเข้าไปเลยครับ เอ่อ speed นี่ เอาจริงหรือว่ากูไม่ควรใส่ speed วะ กูใส่ให้ลุงแกดีป่าวะ เพราะตรงนี้มันมีอันนี้นี่ว่ะ เออว่ะ ยัด speed แทนแล้วกันนะผม มันจะได้เปิดไวๆนะครับ ยิ่งมันเปิดไวแล้วได้เปิดก่อนมันได้เปรียบเสมอนะผมนะ โอเค แล้วก็ใส่ในนี้ต่อนะครับ แล้วก็เออหาเลือดครับผม นี่ ตัวนี้ครับผม นะ ยัดเข้าไปก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนมีอีกไหม อ่า อ่า ไม่มีนะครับ เอ่อ ไม่มีเนาะ โอเค ผมก็ยัดเข้าไปเลยครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็เซตเลือดตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้มีแล้ว อันที่ดีกว่านะครับ ก็ยัดไปตรงนี้นะผม นี่ ตรงนี้นะ โอเค ยัดต่อนะครับ อ่า เอาอัตราขี้เหรอ เออ เอาใส่อัตราขี้ไป ตัวนี้มันเน้นขี้ เอ้ย ไม่ใช่อัตราต้านทานเหรอ โอเค ใส่ได้ผมไม่เป็นไรครับ ก็ใส่เลือดอีกครับผม ตรงนี้นะ อ่า ไหนดูสิ ตรงนี้ให้เลือดเยอะกว่า อ่า ยัดเข้าไปครับ นะ ทีมอาจจะกระปุกลงนะผมนะ หลังจากที่ เออ มันอันนี้นะผม แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้มันแรงขึ้นอีกนะผมนะ อืม นี่ยัดเข้าไป นี่นี่ อันนี้ อันนี้ไม่มีเนาะ โอเค ยัดเข้าไปครับผม ยัดเลือดเข้าไปเยอะๆครับผม ยัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้อาชูร่าของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้แล้ว แต่ว่ามันต้องอัปเกรดตรงนี้นะผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปดึงของทางด้านของ เอ่อ ตัวนี้นะผมนะ เอาอยู่ในห้องแลบดึงไม่ได้ครับผม แป๊บหนึ่งนะ ฮะ อ่ะ ผมขออนุญาตก่อน แล้วก็ ผมขอ ดึงตรงนี้นะผมนะ ดึงมาเลยครับผมดึงมาเลยครับเพราะตัวมันเล่นนานอยู่แล้ว นะครับผมเดี๋ยววันหนึ่งนะเอาเอากูกดผิดไอ้เหี้ย อ่าดึงครับผมดึงมาให้หมดครับดึงให้หมดครับ อ่า มาเลยผม ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปเลย เอ้ยต้องยัดอันนู้นก่อนเออยัดนี้ก่อนนะผมนี่ ปุ๊บเรียบร้อยครับผมอ่าแล้วก็ใส่ต่อนะผม จะเพิ่ม damage อาชูล่านะผมนะ บอกเลยตอนนี้อาชูล่าผมแรงมาก ไม่รู้แรงจริงว่าต้องทดสอบครับ มาครับผม ยัดให้หมดครับยัดให้เหลือครับยัดให้หมดเลย นี่ยัดให้หมดเลยครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า แป๊บนึงนะผมขอดูก่อน ผมไม่มีของเลือดยัดให้เลยอะ เดี๋ยวผมค่อยยัดเลือดมันทีหลังแล้วกันนะผมเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็แน่นอนครับตัวมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เป็นพวกแบบว่า เอ่อเลือดนะผมนะอ่าเลือดเอ้ยอันนี้มันเป็นของมังกรไม่ใช่เหรอวะ อันนี้ผมขอนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ควรจะยัดเลือดนะผมนะเอาเลือดมาดิ วัคซีนแมนอ่ะเออเอามาผมจะเอาไปยัดเลือดนะผมนะ แล้วก็วัคซีนแมนนะผมใส่เป็นป้องกันแล้วกันเพราะไม่มีอะไรจะใส่นะครับใส่ไปเลย ประมาณนี้แล้วก็ อัปเกรดให้มันสักเล็กน้อยครับผม ตรงนี้นะครับ ก็สวดมนต์นะฮะเผื่อได้เลือดนะผมนะ คือการที่เราได้เลือดเนี่ยจะทำให้ตัวของอาชูล่าเนี่ยแรงขึ้นนะผมแต่ว่ามึงให้ damage มาอย่างเดียวนี่คือเหี้ยอะไรนะฮะ อ่าเลือดเลือดเลือดอ่ะขอเลือดนะเลือดอ่ะรู้จักบ่โอ้โห เฮียตังตังหมดครับ อันนี้ต้องมาอัพตรงนี้เพิ่มอีกนะผมนะเดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดกันอีกนะผมโอเคเนี่ยผมขอไปอัปเกรดก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมมา โอเคเมื่อกี้ผมไปทำธุระมาด้วยแหละก็เลยนานนิดนึงครับโอเคครับผมอัปเกรดกันเลยดีกว่าผมบัฟก็ให้นะผม ยัดก็ยัดยัดยัดนะผมนะแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงนะผม นะ ยัดเข้าไปอีกครับผม <coughs> มาผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับนะบับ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 อย่างนี้เลยนะผมนะอืม โอเคอาชูล่าเราก็แรงประมาณนี้นะผมเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะกว่าจะอัพอะไรอีกก็คงจะอีกนานนะผมมา เราไปเริ่มทดสอบตัวของมันกันเลยดีกว่านะผมนะว่า เราเนี่ยจะเกลือเละเทะขนาดไหนครับผมถุยไม่ใช่ครับว่าจะโหดขนาดไหนครับผมอ่าอาชูล่าเนี่ยถ้าถามว่าใส่ตรงไหนครับก็เป็นไว้ทีมหน้านะผมนะ ทีมหน้าเลยนะผมนะ ตัวอะไรแบบนี้นะผมนี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะความจริงโซนิกไว้หลังก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ไว้ก็แล้วกันเพราะโซนิกก็ยังเป็นตัวที่จำเป็นอยู่นะครับผมนะวางแบบนี้แล้วกันประมาณนี้นะครับผม โอเคใส่ในทีมเนาะ แล้วก็เราไปไล่หัวชาวบ้านกันดีกว่านะผมนะว่าเราเนี่ยจะสู้ไหวไหมเนี่ยไหมทีมที่มันใส่ให้นะผมนะเป็นประมาณนี้นะผม โอเค ตัวนี้ไว้ประมาณนี้ อ่ะ <coughs> โอเค เราไปสู้กับใครดีนะครับ เราไปสู้กับคนนี้ไหม เติมไปแค่สามสิบห้าบาทเฮ้ยต้องลองแล้วป่ะ ลองเลยครับผมนะ สามสิบห้าบาทนะผมนะ จริงหรือเปล่าหรือโม้นะฮะ โอเคมาฝั่งข้ามได้เปิดก่อนนะผมนะ โอ้โหสองตัวเลยครับผมนะ เสียดายครับผมที่ผมใส่ speed ไม่สุดนะผมนะ อาชูล่าเลยไม่ได้เปิดนะผมแต่ไม่เป็นไรครับทัศมกิเขาน่าจะเปิดผมแล้วนะครับผม บับเขาให้ครับผม โต๊ะ ทัศมกิผมแรงมาก โอเคผมผมงัด ulti แล้วผมจังหวะนี้บับเขาให้เรียบร้อยครับผม เอาละครับ จังหวะนี้ได้เวลาไล่หวดกันแล้วนะครับ โอเคผมไล่ต่อผมโอ้บับบับก็ให้นะผมอือหือเอาเว้ย เอาเว้ยยังไงครับ แล้วก็ไล่ต่อผม บับก็ให้โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย จังหวะนี้บับก็ให้ครับผมอือหือ แรงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ก็พอสู้ได้อยู่นะผมนะอืม โอเคครับผมยังไงต่อครับ สะท้อน damage ครับผม จังหวะนี้ <coughs> บับต่อบับก็ให้เรียบร้อยครับผมไปแล้วหนึ่งนะครับอุ้ยยังไม่ตายครับผม แล้วก็อ่าเจนอผมตายครับเอ้ยยังไม่ตายครับบ๊บอืมเรียบร้อยโอ้โหทัศมกิไปแล้วครับเจอพลังอาชูราเข้าไปโบกก็ให้หนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยแตกครับผมแตกหมดเลยนะครับเรียบร้อยครับแตกโอ้โห อืม ไปหวานเจี๊ยบใครดีโอ้โหราชาไม่มีโคตรเยอะเลยผมในเซิร์ฟนี้นะครับ โอ้โหอันนี้แบบเกวินโอ้โหผมไม่อยากสู้ตัวที่มันมี stun เอาจริงผมเล่นไม่ได้นะครับ ผมเคยลองสู้แล้วผมนะมันเล่นไม่ได้ผมโอ้ย ลองตัวนี้หน่อยไหมลองหน่อยไหมห่างกับผมเยอะเลยมารอบอีกอีกรอบหนึ่งครับผมเสียเพชรอีกรอบหนึ่งนะครับ มาครับผมดูสิ ว่าจะไหวไหมนะครับขอดื่มโกโก้แป๊บ อ่า โอเคไปแล้วหนึ่งไงครับ เรียบร้อยผมไปแล้วหนึ่งอาชูล่าผมไล่หัวแล้วผมบับก็ให้หนึ่งทีอืม นะครับจังหวะนี้บับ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 อือโคตรแรงครับ ยังไงต่อผมจังหวะนี้บับก็ให้โอ้โหเกือบแตกนะครับแต่ไม่แตกนะอือ อ่าแล้วผมทาสมิกิผมจัดแล้วผมยังไงครับอืมอืมยังไงครับ บับก็ให้ มาบอือทาสมิกิเขานี่คืออึดนะผมนะ <coughs> แต่จะอึดกว่าทีมเราหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูอีกทีครับผมยังไงครับไล่ครับผมบับก็ให้โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยโคตรแรงครับ ยังไงครับจังหวะนี้ โซนิกผมยังไงครับจะตายไหมบับก็ให้ตายนะผมโอ้โหโซนิกเขายังไม่ตายนะผมนะ เรียบร้อยก็ผมนะ ยังไงครับจังหวะนี้ไล่หวดอีกทีบับเขาให้โอ้โหแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้โห เอาละครับจังหวะนี้บับเขาให้ครับผมอือหือ ยังไงครับยังไงครับโอ้แตกไปแล้วผมจังหวะนี้เขางัด ulti ใส่ผมแล้วบับให้โอ้โห อาชูล่าผมไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละจังหวะนี้อาชูล่าบอกขอสักทีเถอะอือหือบอกเลยว่างานนี้ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยผมเอาละครับจังหวะนี้บับ บับบับโอ้โห ป้าบโอ้โหไม่ไม่ตายนะครับโอ้โหแม่งเอาจริงนะผมนึกว่าจะตายครับผม โซนิกของเขาเนี่ยอึดแบบอึดขั้นสูงเลยผมบับก็ให้ครับผมยังไงครับตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวเดียวคือทัสเมกินะผมทัสเมกิผมไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะผมนะโอ้โหผมว่าไม่ไหวนะผมแฟดเขาไอ้ไม่ใช่ดิโซนิกเขาน่าจะแรงครับผมแต่ปาดไม่เข้าครับผม นี่ครับจังหวะนี้ทาซามิกิผมปาดเขาให้อีกหนึ่งทีโอ้โหโคตรแรงเฮียทาซามิกิกู เอาละครับเลือดลดขนาดนี้ดูซิว่าจะเลือดลดได้ขนาดไหนผม อาซไอไม่ใช่อาซาบินี่ ซอมบี้แมนแม่งตายรัวเลยซอมบี้แมนแม่งเอาเอามาเด้งเลือดกูจะชัดเลยโคตรเฮียเลยครับผมจังหวะนี้ไงครับโอ้โหทาซามิกิโดนอีกแล้ว ไงครับต่างคนต่างเจ็บนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับซอมบี้แมนไปแล้วผมโหเลือดผมเด้งรัวๆเด้งรัวๆเลยนะครับเลือดผมนะครับจังหวะนี้ยังไงครับสนามพลังต่างคนต่างใช้นะผมหมับไข่หนึ่งทีสองทีสามทีนะผมนะ เอาครับจังหวะนี้ยังไงครับต่างคนต่างเด้งเลือดก็ผมโอ้ยผมใกล้จะตายทุกคน มันรู้สึกว่าใครจะตายผมเลือดน้อยน้อยขนาดนี้บับก็ให้โอ้โหเอาเลยเว้ย เอาละครับศึกครั้งนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับศึกครั้งนี้บอกเลยแต่ละคนนี่คือแบบไม่ยอมใครกันเลยทีเดียวนะผมจังหวะนี้ยังไงครับบับก็อีกหนึ่งทีครับผมยังไงครับ แตกเรียบร้อยครับผมโอ้โหพลังห่างกันมากนะผมแต่เราสามารถที่จะขึ้นมาได้ผมสุดยอดเลยนะผมนะถึงจะเอออาชูล่าผมจะตุยก็เถอะนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมนะว่าอาชูล่ากับผมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีถึงจะปั้นไม่สุดแต่ก็เราก็จะเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแรงนะผมนะเดี๋ยวเราค่อยเอ่ออัปเกรดของอาชูร่าอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะผมนะเพราะว่าตอนนี้ของยังไม่ครบนะผมนะเดี๋ยวเราต้องไปเอ่อเอาเอ่อของย่อยนะผมนะให้กับเอ่อเด็กนะผมนะเด็ก ยู อาร์ เนาะเพื่อจะได้ใส่ให้กับอ่าปูบอมนะผมนะเพราะว่าตัวนี้เราต้องใช้กันยาวนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวที่ปั่นง่ายผมโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนเอาละงั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละอู้หูโคตรมันเลยเว้ยได้อาชูล่ามาไอ้สัตว์